สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะค่ะ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอการสอนของครูคลิปแรกเนาะที่เราจะได้เจอกันนะคะค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะค่ะครูวาริพินสุขสิงห์นะคะ เป็นที่รู้จักกับเด็กๆอยู่แล้วเนาะก็คือครูไทน์นะคะค่ะ สอนคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วน โดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์นะคะ จากคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะคะ วิธีการ ทำแบบฝึกหัดนะคะที่คุณครูได้สั่งไปเนาะหน้าที่8นะคะทำใส่สมุดเนาะ เดี๋ยวคุณครูมายกตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะ ว่าวิธีการเขียนนะคะ นักเรียนจะ ทำแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนจะต้องเขียนอะไรลงไปบ้างนะคะค่ะอย่างที่คุณครูได้แจ้งไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่8เนาะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะพาทำแบบฝึกหัดนะคะตัวอย่างแรกนะคะ ให้พิจารณาการเปรียบเทียบเศษ3ส่วน5กับเศษ4ส่วน9นะคะ เรามาดูวิธีการเขียนกันก่อนนะคะ ว่าวิธีทำนักเรียนจะต้องเขียนยังไงนะคะนักเรียนสามารถเขียนได้เลยค่ะ พิจารณา เศษ3ส่วน5เราพิจารณาตัวแรกนะคะ เรามาดูที่ตัวส่วนกันก่อนนะคะ ตัวส่วนคือ5ใช่ไหมเราต้องหาครึ่งหนึ่งของ5นะคะ เนื่องจาก ครึ่งของ5คือ ครึ่งของ5คือ 2.5 ถ้านักเรียนนึกไม่ออกให้นักเรียนนึกเป็นเงินนะคะ มีเงินอยู่5บาท ครึ่งหนึ่งของ5บาทก็คือ2บาท50สตางค์เนาะก็เป็น 2.5 แต่ 2.5 เรามาเขียนในรูปของเศษส่วนก็คือ2เศษ1ส่วน2ก็คือ2กับครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเศษ1ส่วน2นะคะ ซึ่งมาดูตัวเศษ3อันนี้สามารถมาดูตัวเศษได้เลยนะคะ ซึ่ง3เนี่ยมีค่ามากกว่า2เศษ1ส่วน2ให้นักเรียนมองเป็นเงินนะคะ ถ้าสมมุติมีเงินอยู่3บาท กับมีเงินอยู่2บาท50สตางค์มีเงิน3บาทมากกว่าอยู่แล้วเนาะ แสดงว่า 3ส่วน5มากกว่าเศษ1ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปพิจารณา เศษ4ส่วน9เนื่องจาก เราหาครึ่งของ9ก่อนนะคะ ครึ่งของ9ครึ่งของ9เหมือนมีตังอยู่9บาท ครึ่งหนึ่งของ9ก็คือ4บาท50สตางค์ก็คือ นำมาเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ4เศษ1ส่วน2ซึ่งเปรียบเทียบกับตัวเศษนะคะ4ทำไมคะ น้อยกว่า4เศษ1ส่วน2แสดงว่า4ส่วน9ต้องน้อยกว่าเศษ1ส่วน2ก็คือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อนักเรียนเปรียบเทียบกับเศษ1ส่วน2เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำ2ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันได้เลยดูจากโจทย์นะคะ ดังนั้น เวลาตอบนะคะ ดูจากโจทย์นะคะ อะไรขึ้นก่อนคะ เศษ3ส่วน5ก็นำเศษ3ส่วน5ขึ้นก่อนนะคะ เศษ3ส่วน5นักเรียนมาดูนะคะ มากกว่าเศษ1ส่วน2แต่เศษ4ส่วน9น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ดังนั้นเศษ3ส่วน5ก็ต้องมากกว่าเศษ4ส่วน9ค่ะ อันนี้คือตอบได้เลยนะคะ ตอบลักษณะนี้เลยนะคะ ค่ะ เรามาดู ตัวอย่างในแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำเลยนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดเลยค่ะอันนี้ครูยกตัวอย่างข้อที่2นะคะ เปรียบเทียบเศษ9ส่วน18กับเศษ11ส่วน14นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะนักเรียน พิจารณา เปรียบเทียบทีละตัวนะคะ เศษ9ส่วน18นะคะ ครึ่งหนึ่งของ18คือ9ถูกต้องค่ะ ครึ่งหนึ่งของ18คือ9เนื่องจาก ครึ่งของ18คือ9เขียนแบบนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากครึ่งของ18คือ9ซึ่ง เอาตัวเศษมาเปรียบเทียบนะคะ 9 ตัวเศษก็คือ 9 มีค่าเท่ากับ 9 9 มีค่าเท่ากับ 9 แสดงว่า 9 ส่วน 18 จะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งก็คือเศษ 1 ส่วน 2 พิจารณาแบบนี้นะคะ ต่อไป ตัวที่ 2 ค่ะ พิจารณา เศษ 11 ส่วน 14 นะคะ เรามาหาครึ่งหนึ่งของ 14 ค่ะ เนื่องจาก ครึ่งของ 14 คือ 7 ถูกต้องค่ะ เนื่องจากครึ่งของ 14 คือ 7 ซึ่งนำตัวเศษมาเปรียบเทียบค่ะ 11 มีค่ามากกว่า 7 แสดงว่า เศษ 11 ส่วน 14 ต้องมากกว่าครึ่งหนึ่งก็คือเศษ 1 ส่วน 2 ดังนั้นนะคะ เศษ 9 ส่วน 18 ขึ้นก่อน เวลาเขียนก็เขียนเศษ 9 ส่วน 18 ขึ้นก่อนเสมอนะคะ เศษ 9 ส่วน 18 เนี่ย มากกว่าเศษ 1 ส่วน 2 แต่เศษ 11 ส่วน 14 เท่ากับเศษ 1 ส่วน 2 แต่11 ส่วนเศษ 11 ส่วน 14 มากกว่าเศษ 1 ส่วน 2 ดังนั้นเศษ 9 ส่วน 18 จะมีค่าน้อยกว่าเศษ 11 ส่วน 14 ค่ะ เขียนลักษณะนี้นะคะ ข้อนี้นะคะนักเรียนสามารถเขียนตามครูได้เลยนะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะให้นักเรียนทำเองนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยคือนักเรียนต้องพิจารณาเศษส่วนแต่ละตัวกับเศษ1ส่วน2เวลาเขียนนักเรียนจะต้องเปรียบเทียบครึ่งหนึ่งของตัวส่วนก่อน หาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนให้ได้ก่อน เช่นครึ่งของ7ครึ่งของ 7 คือ 3.5 แต่เวลาเขียนเป็นเศษส่วนก็คือ 3 เศษ1ส่วน2แบบนี้ สมมุติครึ่งของ 8 ครึ่งของ 8 คือ 4 อย่างนี้นะคะ นักเรียนต้องหาครึ่งหนึ่งของตัวส่วนให้ได้ก่อน อันนี้ครู อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราหาครึ่งหนึ่งได้แล้วเรานำครึ่งหนึ่งที่นักเรียนหามาได้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัวเศษ สามารถนำไปเปรียบเทียบกับตัวเศษได้เลยว่ามีค่ามากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่านะคะ เสร็จแล้วนักเรียนค่อยนำเศษส่วนทั้งสองจำนวนที่โจทย์กำหนดให้นะคะมาเปรียบเทียบกันเอง หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะคงจะทำได้เนาะถ้ามีปัญหาอะไรนักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะอาจจะถามผ่านคุณครูประจำชั้นมาก็ได้นะคะค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ ขออนุญาตจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใน ชั่วโมงถัดไปก็จะเป็นเรื่องใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ